สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีครับ วันนี้ก็ คือผมมาให้ดูนะครับ <laughs> ว่า ตอนเนี้ย ผมอยากจะทำจำนวนรัศมีเงิน กับ พรหมพิมานมากเลยนะครับ แต่ผม <laughs> ยังทำใจไม่ได้ครับ น้องกำลังสวยนะครับ ดูสิ ใบใหญ่โตอลังการงานสร้างมากครับ ดูครับ น้องกำลังสวยอะครับ ผมก็เลยแบบ เฮ้ย ไม่กล้า ยังทำใจไม่ได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รัศมีเงินกับ พรหมพิมานเนาะ นี่ครับ แต่เขาออกลูกแล้วนะ รัศมีเงินต้นนี้มีลูกแล้วนี่ครับ ลูกเล็กๆออกมาแล้ว เนี่ย แล้วก็ รัศมีเงินต้นนั้นก็นี่ครับ ลูกโตแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่า ทำใจไม่ได้ <laughs> คือเขากำลังสวยอะครับ เราดูความสวยงามของเขากำลังเพลินอะ ผมก็เลยแบบ ยัง ไม่กล้า <laughs> ชินบัญชรต้นนี้ก็มีลูก นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ชินบัญชรต้นนี้กำลังมีลูก แต่ละต้นก็ลูกดกๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูครับบอนกาบต้นนี้ ลูกเต็มเลยดู ลูกดกมาก นี่ครับ ไอ้เทพอักษราก็ด่างแล้วนะ นี่ลูกเขาด่าง นี่ครับ ลูกเขาด่างแล้ว แล้วก็ เหมือนจะมีไข่หอยด้วยนะครับ นี่ ไข่หอย เอาออกก่อนนะครับ ไข่หอย แม่เข้ามาได้ไง นี่นี่นี่ นี่ครับไข่หอย เดี๋ยวผมจะเอา ยาหอยมาใส่ก่อนนะครับ เออ มีหอยทากด้วยนะครับ เออ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาพูดแค่นี้แหละ <laughs> ก็อยากจะทำจำนวนนะครับ แต่ยังทำใจไม่ได้ เดี๋ยวขอดูความสวยงามเข้าไปอีกสักนิดแล้วกัน แล้วผมจะรื้อ ทำจำนวน แล้วก็ ท่านที่รอแบ่งปันก็ อีกสักพักแล้วกันนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสี ลาไปก่อน สวัสดีครับ